มาแล้วค่ะ หลายๆคนนะคะ ทักเข้ามาว่าลิหายไปกับปีใหม่หรือว่าไปเขาน์ดาวน์อยู่ที่ไหนไม่ได้ไปที่ไหนนะคะ ก็คือทำงานนี่แหละ วันนี้นะคะมีข้อความบอกว่ารู้สึก fail มาก down มากหลังจากปีใหม่นะคะ แฟนหายไปแบบดื้อๆจะมีหน้าที่ฮิวใจแล้วก็ลืมได้ยังไง คุณต้องรู้ก่อนนะคะว่าหน้าที่ของสมองนะคะ เรื่องความรักเป็นเรื่องของความรู้สึก แน่นอนทุกคนเราไม่ได้มีหน้าที่สมองมีหน้าไม่ได้มีหน้าที่ลืมสมองนะคะ หรือที่เราเรียกว่าหัวใจลิจะขอใช้คำว่าสมองสมองนะคะ ไม่ได้มีหน้าที่ลืม แต่สมองมีหน้าที่ตีความหรือประมวลผล เรามีหน้าที่สั่ง ในเคสนี้หายไปแบบเงียบไปเลยนะคะ น้องเขาบอกว่าเขาก็พยายามเอออยากรู้สาเหตุว่าทำไมเขาหายไป ก็ติดต่อกลับไป ผลปรากฏว่าเขาบล็อกทุกช่องทางเลย เออ แล้วจะทำยังไงนะคะชะนีน้อยหอยสังก็มานั่งเสียใจ คุณต้อง up energy ตัวเองขึ้นมา คุณอย่าเสียใจนานเสียใจได้ เราไม่รู้หรอกทุกคนบริบทนะคะ เราอ่ะกับเขาอ่ะ ผู้ชายที่จะหายไปเขาคิดไว้ตั้งนานแล้วนะทุกคน ธรรมชาติของเขาอ่ะเขาขี้เกียจอธิบาย มันอาจจะมีความยุ่งยากในความสัมพันธ์ หาทางออกไม่ได้ เขาขอเฟดตัวออกไปก่อน มันเป็นไปได้หมด แต่เราไม่ได้มีหน้าที่ไปสงสัย คนจะหายอ่ะเขาบล็อกเราไปแล้วอ่ะทุกคน แต่คุณต้องมาเคลียร์กับตัวเองก่อน หน้าที่ของคุณวันนี้นะคะ คุณต้องมี mindset ให้กับตัวเองว่า เราเกิดมา ไม่ได้เกิดมาเพื่อเสียใจกับเรื่องความรักอะมันเป็นเรื่องของอารมณ์ทุกคน แต่เหตุผลนะคะ คุณต้องใช้ตรรกะเหตุผลในการดำรงชีวิต แน่นอนมันเจ็บใจอะแต่ชีวิตมันต้องไปต่อไง จะเอายังไง เราทำอะไรไม่ได้แล้วอะเขาบล็อกเราไปแล้วอะแต่สิ่งที่เราทำได้คือ คุณมีหน้าที่สั่ง แล้วก็สมองจะตีความนะคะ สั่งไปว่า ฉันจะอยู่ แบบที่มีความสุขให้มันแล้วก็รวยได้มากกว่าเก่าแบบไหน โดยที่ไม่มีคนคนนี้ในชีวิต แน่นอนคุณต้องมีงาน เป็นของตัวเองวันนี้คุณมีอะไรบ้างที่คุณสามารถที่จะเอ่อขอบคุณได้อะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือสิ่งที่อยู่ตรงหน้านะคะ ปล่อยไปก่อนนะคะทำอะไรไม่ได้ คือตอนนี้มันทำอะไรไม่ได้แล้วเราง้อเขาไม่ได้ทุกคนมันไม่มีช่องทางไง เราจะไปยังไง บางคนอาจจะไม่เคยเห็นแม้กระทั่งบ้านเขาด้วยซ้ำใช่ปะนะคะฮิวใจตัวเอง สมองนะคะ โฟกัสได้อย่างเดียว ถ้าเรา hurt มันก็จะ hurt ถ้าเราบอกว่าฉันจะมีความสุขได้ยังไง จากเหตุการณ์ครั้งนี้ ฉันจะไปต่อได้ยังไง มันอยู่ที่ชี้นำคำถามสั่งสมองของคุณก่อน get นะคะ